From the blue corner,
มาดูคู่ส่งท้ายในวันนี้
is twenty-two years of age, one hundred seventy-eight centimeters tall, with a record of twenty-eight,
ครับ คัดเอามวยระดับแชมเปี้ยน มาต่อยกันเลย ในพิกัดหกสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมครับ
twenty-one wins and one draw, representing Israel. Please put your hands together for Maxim Branis.
นี่คือจอมอันตรายจากอิสราเอลครับ ศอกนี่คมใช้ได้เลยครับผ่านประสบการณ์มาเพียบครับ ขุนศอกทะเลทรายจากเยรูซาเล็มครับ แม็กซิม บรานิส
And his opponent here fighting out of the red corner, he is twenty-one years of age, one hundred eighty-three centimeters tall, with a record of sixty-nine fights, fifty-two wins and two draws. From Thailand, please put your hands together for THANANCHAI Sitsongpeenong.
มาดูทางด้านนักมวยไทยกันบ้างครับ นี่คือธนัญชัยศิษย์สองพี่น้อง ขุนเข่าก้านยาวจากร้อยเอ็ดนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร
เป็นนักมวยไทยตัวสูงอีกคนนะครับธนัญชัยครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรกันที่แม็กซิมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดน้ำหนัก หกสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมครับ อายุนี่ธนัญชัยยี่สิบเอ็ดส่วนแม็กซิมยี่สิบสองครับ ประสบการณ์นี่แน่นอนครับธนัญชัยครับ ผ่านระดับแสงมณีมาแล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาครับยอดวิชาก็ชนะมาแล้ว โอ้นิ่งมากครับธนัญชัย
โอ้โหหวดพับนอกไปก่อนครับแม็กซิม ก็เห็นยาวๆนี่ก็คงจะลงล่างก่อนเลยครับทำลายฐานล่าง ก้าวแล้วเสียบ
นี่นะครับอาศัยช่วงชกที่สูงยาวกว่าให้เป็นประโยชน์ครับธนัญชัย โอ้ยตั้งศอกใส่ครับแม่บักซิมตีได้ครับแม่กองเชียร์ดีใจ
โอ
อ้าว้
แตกเลยครับ
ศอกเดียวนั่นแหละครับ
มีปัญหาตั้งแต่ยกแรกเลยครับแม็กซิมบรานิสธนัญชัยเห็นอย่างนี้ก็โอ้โหใจชื้นเลยครับ หุกซ้ายไม่โดน
อืมต้องให้แพทย์ดูครับแผลแตกของแม็กซิมบรานิสครับ อันตรายไหมครับโอ้สบายครับ
แค่แค่ซับเลือดครับแล้วก็ไปต่อ โอ้โห หวดเสียงดังฟังชัดครับธนัญชัย
เดิน ยังไงครับหมัดหนึ่งสอง
บุกเข้าไปใกล้ๆอีกทีครับธนัญชัยยังไม่มีจังหวะสับศอกเปิดบาดแผลครับ
โอ้ก็สับไปเรื่อยครับแม็กซิมครับ ธนัญชัยก็จิ้มหนึ่งสองครับ
แค่ขยับหลอกโอ้โห
โอ้ ย โอ้ความหนักแรงนี่ต่างกันเลยครับ
แม่ก็ให้แม็กซิมบรานิสเดินเข้ามาครับ แต่เดินมาก็ยังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับ อ้าวหมัดนี่เป็นตบ
โอ้โหจิ้มไว้อีกครับธนัญชัย
โอ้จิ้มขวาดื้อๆเลยครับ
ชักโอ้โหชักจะ หาทางลำบากครับแม็กซิม โอ้ผ่านยกแรกไปแบบสบายๆครับธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องครับ ส่วนฝั่งนี้ครับต้องติวเข้มเลยครับดูภาพช้านี่ครับจังหวะโยนเข่าของธนัญชัย นี่ครับจังหวะปักศอกครับ ทีเดียวเห็นผลเลยครับ นี่ครับดูอีกทีครับ ศอกแบบเฉือนๆครับ
งัดเชะเดียวครับ เป็นเรื่องเลยครับ แม่ลูกนี้ต่อยเต็มสันหมัดจริงๆหวดไปที่บริเวณโคนขาครับ ยกที่สอง ก็ยังต่อยแบบสบายๆนะครับธนัญชัยครับ มาเป็นแบบไม้คู่ครับแข้งขวาหมัดขวา
ก็หมัดหนึ่งสองครับ โอ้โหแม็กซิมถีบหน้าครับ โอ้ไปยั่วหรือเปล่าครับ
อยู่นิ่งๆไว้ครับแม็กซิมบรานิสโอ้โหกดขวาไม่โดนครับธนัญชัย ต้องกอดไว้ก่อนเลยครับ รอครับอาจารย์ธวัชชัยขอดูอีกนิดนึงนะ แม่ขอต่อยอีกนิดนึง
แม็กซิมก็ระวังนะครับเพราะหลุดนะครับ
เล็งกันนานครับ
ต่อยหลุดต่อยหลวมนี่ก็เสร็จธนัญชัยเก็บกินดูครับ ขณะที่ธนัญชัยก็ไม่เร่งมากครับ
แม่อาจจะคิดมากนะครับแม็กซิมบรานิสครับ คิดหลายซ้ำหลายซ้อนหลายชั้นหลายตลบครับ
โอ้โหโยกจะหลอกจะเตะขวาแต่ซ้ายครับธนัญชัยดูเสียบครับ โอ้ ทำให้ดูง่ายไปเลยนะครับ
ค่อยๆเดินเบียดเข้ามาครับธนัญชัย ไม่ได้เร่งอะไรมากมาย ปล้ำในกอดใน แม็กซิมก็นกรู้แล้วครับ ไม่อยากแลกไม่อยากปะทะ ยิงขวายังไม่ถึง เดินขู่เลยครับธนัญชัย
โอ้
โอ้โห
โห อีกนาทีเศษๆครับยกที่สองครับ แม่อาจารย์ธวัชชัยทองฤทธิ์ครับกรรมการบอกแม็กซิมอย่าหนีครับ
แม่แกจะหนีไปไหนครับเวทีมีอยู่แค่นี้ อย่างว่าครับมันหาจังหวะไม่เจอจริงๆครับแม็กซิม
เออจังหวะมันเข้าทางธนัญชัยครับ ถีบไว้ ตอนเข้าไปที่มุมของแม็กซิมบ้างครับธนัญชัย จะหนีออกไหมครับแม็กซิม
ขวาไม่โดน หัวไปทีนึงครับต้นขา แหมลูกนี้เตะไม่โดนครับ
ดูท่าทางธนัญชัยนี่ยังสบายๆอยู่เลยครับ โอ้
ผ่านยกสองครับ
ระบบการหายใจยังสบายๆครับธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องขณะที่แม็กซิมครับโอ้โห โจทย์นี่มหาศาลครับยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาเองครับ จะแก้ทางธนัญชัยยังไงครับ โอ้โหจังหวะก้าวแล้วเสียบนี่ นี่หักศอกซ้ายครับ เตะหลุดก็โดนเตะตูดลงโทษครับ โอ้แม็กซิมครับ จะพลิกสถานการณ์ยังไงครับ
สามนาทีสุดท้ายครับทำอะไรต้องรีบทำเลยครับแม็กซิมบรานิสจากอิสราเอล ธนัญชัยก็คุมจังหวะไปเรื่อยๆเลยครับตามจังหวะของตัวเอง กดหมัดขวาไป
โอ
โอ้โห
้
เจอทีเด็ดเข้าไปเลยครับ
เผลอครับแม็กซิม กดขวาเปรี้ยงเลยครับธนัญชัย อ่ะจะเอาถึงน็อกเลยไหมครับ
แต่ก็เริ่มเดินเบียดเข้าไปเลยครับธนัญชัยครับอยากจะเก็บในแบบ Knockout ครับชัยชนะวันนี้
แม็กซิมนี่ก็โต ถอยเลยครับกรูดนะครับหนึ่งรอบแล้วครับ อ้าว
โอ้โห
แหม จระเข้ฟาดหางหางยาวจริงแต่มันไม่ถึงครับแม่ศอกกลับไม่โดนครับโอ้ มีอะไรก็งัดออกมาโชว์แล้วครับธนัญชัย
เลือดเริ่มยิ้มออกมาจากแผลอีกแล้วครับแม็กซิมบรานิส ทิ้งกาดตอนนี้ครับมั่นใจครับ กระโดดเข่าลอยไม่โดน
แหมแกทำครบทุกอย่างแล้วนะครับ แต่ยังไม่โดนสักอย่างครับ ทั้งศอกกลับเข่าลอยครับแล้วก็ม้าดีดกะโหลก
โอ้โห
<laughs>
ห่างครับ เลือดก็ยังไหลมาเรื่อยๆนะครับบาดแผลของแม็กซิมบรานิส
โอ้ กลายเป็นชกด้วยความกังวลไปเลยครับแม็กซิมครับ พอหาทางทำอะไรกับธนัญชัยไม่ได้นี่ นึกไม่ออกเลยครับว่าจะทำยังไงครับ
แต่ยิ่งเร่งจังหวะมันก็ยิ่งเสียเลยครับแม็กซิมบรานิส
เราจะทะเลอะทะล่ากันไม่ได้ครับเดี๋ยวจะไปจูบกำปั้นธนัญชัยเอาอีกครับ
ได้ใจแล้วครับตอนนี้ธนัญชัยโอ้โหจะหนีไปไหนครับอาจารย์ธวัชชัยบอกเตือนครั้งที่สองแล้วนะ
อ่ะแหมขยับหลอกครับธนัญชัย
แต่ก็คงไม่อยากจะทำเลยครับคุมเชิงอยู่บริเวณด้านนอก อ่ะใกล้ๆหน่อยครับใกล้ๆหน่อย
แค่ธนัญชัยขยับนี่แกก็ผวาแล้วครับแม็กซิม
อ่ะช่วงท้ายปลายยกครับธนัญชัยเองก็มั่นใจเลยครับว่าตัวเองน่าจะดูดีกว่า หมดยกสุดท้ายครับ
แล้วก็อาวุโสน้อยกว่าครับธนัญชัยครับ ก็ แสดงความเคารพซึ่งกันและกันครับ วิชาชีพเดียวกันครับ สปอร์ตแมนชิพ
ดูไฮไลท์กันนะครับ ลูกนี้เททิ้งล้มลงไปก่อนครับหมัดตามยังไม่โดน
อีศอกครับ
แหมมาดีดกะโหลกครับ
แบบจะไปเล่นมากเขาไม่ได้ครับธนัญชัยนี่เข่าลอยครับ ถีบครับ
And after three rounds of action here in our main event, ladies and gentlemen, I give you our winner from the red corner.
แล้วก็เป็นธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องครับ คุณเข่าก้านยาวจากร้อยเอ็ดครับคว้าชัยไปได้แบบสบายๆครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับใส่แบบเต็มพิกัดจริงๆครับ